ว่างเกินไม่มีอะไรทำวันๆต้องหาเรื่องไม่งั้นคนวาดการ์ตูนมันจะว่างงานเอ๊ะ อิหยังวะ โอ้บักงูหน่อยขดเป็นก้อนอุนจิเลยสงสัยจะหนาว ไม่ได้คนดีอย่างเราต้องยื่นมือเข้าช่วย เป็นไงอุ่นพอไหม หอมซะด้วย คนดีก็ต้องได้กินของดีๆสิยาย โอ้ย คนจะนอน ยังนอนไม่อิ่มเลยช่วงนี้มีวิกฤตโควิด โรงเรียนเขาหยุดปะโถ
ว้าย
ว้ายตื่นแล้วจ้ากลัวแล้วยายก็อย่าวิ่งกวดสิ
นี่กูเตือนมึงดีๆแล้วนะ
เฮ้ยยายใจเย็นๆนี่หลานนะ
กูไม่สนแล้วมาให้กูตืบก็ยังดีมึงหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้ชิบหายไอ้กรอก
ยอมแล้วจ้าหนูกลัวแล้วจะออกไปแตะขอบฟ้า แม่มือโชคชะตาไม่เข้าใจ
โชคชะตาไม่เข้าใจพ่อมึงสิกูนี่แหละไม่เข้าใจ
แค่ร้องเพลงเองยาย ละเมิดสิทธิเสรีภาพเด็กนะเฮ้ยแตะขอบฟ้า ยายเป็นอะไรอ่ะอ๋อเดี๋ยวผมช่วย โรงเรียนหยุด ต้องเรียนออนไลน์นะยายก็คล้ายๆกับครูจัดรายการเกมโชว์แล้วเราเป็นคนดูนะยายยายก็ต้องไปลักควายมาขายอีกตัวหนึ่งแล้วก็เอาเงินไปซื้อคอม ต่อเน็ตบ้านแล้วก็ลงโปรแกรมให้ผมด้วยเดี๋ยวก่อนยายอีกตาหนึ่ง หิวข้าวจังเลย หืม อ้าวไม่มีอะไรกินเลย ยายทำไมไม่ทำกับข้าว อ้าวน้ำหมด ไม่เป็นไรรอแป๊บ พี่พิมพ์ว่างมาขุดน้ำบาดาลให้ผมหน่อยได้เปล่า
กวนตีนปะเอาจริงๆมึงวันนี้กูตั้งใจปะตั้งใจกวนตีนกูปะ
เอาจริงพี่ไม่ได้กวนตีนแต่แถวนี้มันแล้งต้องขุดลึกหน่อยนะพี่เห็นว่าพี่ขุดไม่ค่อยลึก
บ่อบาดาลที่พิมพ์ไม่ได้ขุดเข้าไปลึกเนี่ยเพราะว่าพิมพ์กลัวเจอนรกค่ะ
ผมเห็นที่วัดเขาก็ทำแบบเนี้ย แล้วมันมีคนเอาตุ๊กตาช้างม้างัวไฟมาทิ้งไว้อยากได้มาเล่น ที่ตอนนั้นเรากลับมาบ้านแล้วยายให้เอาไปคืนไง ทีนี้ผมเป็นคนฉลาดไงเห็นป่ะ มีคนเอามาวางให้ถึงบ้านเลย มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวรับตาเราไป ผีจริงๆด้วยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วน้าไม่หลอกหนูแน่นะ
เรียนออนไลน์มาตั้งหลายเดือนมึงเรียนรู้เรื่องมั่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้อะไรเลยยายเพราะไม่รู้เรื่องกันทั้งห้องเลยยาย ก็ตั้งแต่เรียนออนไลน์มาครูเพ็ญศรีแกไม่รู้ตัวว่าแกลืมเปิดไมค์
เอา
ดัมมี่คืออะไรอะยายเดี๋ยวเพื่อนที่โรงเรียนมันก็สอนเอง
เย้ย
ทีแรกนะผมนึกว่าหมายถึงม้าเห็นบอกว่ามีสี่ขา นรกแตกเลยยายนั่งไร้จิตกันทั้งห้องเลย มีเรื่องให้ยายช่วยด้วยแหละวันเนี้ย ช่วยทำการบ้านให้หน่อย เรียนออนไลน์ฟังครูปิดไมค์เงียบกริบมา2 เดือนเปิดเทอมมาก็เจอการบ้านเลยเขาฟังใครที่ไหนล่ะ นิสัยครูเขาชอบพูดคนเดียวเหมือนไอดอลเขาอะ ยายจำที่ผมไปโรงเรียนวันแรกได้มะไก่ที่โรงเรียนตายอะยาย ครูเลยเอาไก่มาทำกับข้าวให้นักเรียนกินแล้ววันต่อมานะหมูที่โรงเรียนก็ตายอีก ครูก็เอาหมูมาทำกับข้าวให้นักเรียนกินอีก ก็เมื่อเช้าผมได้ยินว่าครูใหญ่ตายอะยาย ผมเลยไม่กล้าไปโรงเรียนโอ้โหน้าจั๊กกะแจ๊ะนี่อะไรเนี่ย ถึงว่าสิยายถึงได้ให้มาหาอะไรกินที่นี่ โอ้โหยายนี่ร้ายจริงเลย
แหมว่าแต่ยาย หนูโกรกก็ดูดน้ำแดงไม่หยุดเลยนะ
ก็มันอร่อยนี่นะ
<laughs>
นี่เธอ มากินของคนอื่นได้ไง น้าจั๊กกะแจ๊ะขโมยขโมยจับขโมยที นะเมื่อกี้มีคนมาขโมยของกินทำของเละเทะหมดเลย ยายเมื่อกี้ผมวิ่งจับเจ้าโจรนั่นจนของเส้นเละเทะไปแล้วนี่นา ทำไมยังอยู่ในสภาพดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ นะผมไม่ได้โกหกนะ น้องๆน่ารักดีเลยผมมีตุ๊กตาม้าตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปเล่นด้วยกันครบเซตเลย เฮ้ๆให้น้องขึ้นขี่ม้ามาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวแล้วทันใดคบกลับกลับกลับ เฮ้ย พี่หลอก แล้วเอ๊ะ น้ารู้จักยีนี่ด้วยเหรอ หรือน้าหลอกผมมาให้ยีนี่กินยายตายแน่แล้ว ไม่เอานะเดี๋ยวยายด่าตายเลยแค่น้าจั๊กกะแจ๊ะคนเดียวก็จะแย่แล้ว จริงด้วยทุกวันนี้มีแต่ขนมโบราณอะไรก็ไม่รู้ โกกากไม่เห็นชอบ ก็ได้ครับนะ นี่เห็นแกน้าจั๊กกะแจ๊ะนะที่มีความเป็นอมนุษยธรรมต่อเพื่อนอมนุษย์ด้วยกันนะเนี่ย ผมเลยจะไปพูดกับยายให้เอง
Teacher, I'm a teacher. Where do you work? Where do you work?
I work at school. I work at school.
ฮัลโหลพ่อหวัดดีครับ พ่อมีอะไรเปล่า พ่อยังกวนตีนเหมือนเดิมเลยนะครับ คิดถึงพ่อจัง เรื่องนี้พ่อไปดูตอน 26 แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะพ่อ ยายบอกว่าพ่อคงแช่งแกทุกวันแกถึงได้แข็งแรงโห ผีฝรั่งเข้าสิงยายปะเนี่ย พอแล้วนะ ผีเยอะแล้ว นึกว่าต้องไปนิมนต์หลวงตามาไล่ผีซะแล้ว วันนี้กลับมาใส่เสื้อเก่าอีกแล้ว ก็มีตอนแรกอะเสื้อสีเหมือนข้างกระปุกน้ำพริกกันละพอตอนสองก็เริ่มลงสีผิด สงสัย mission fail แล้วยาย
นั่นสิมันยังอิ่มอยู่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่ความพยายามอยู่ที่ไหน
อ้าวไม่มีต่อเหรอ
เปล่า กูแค่ตั้งคำถาม
ยาย
คำอะไรวะ
ผมกำลังนึกถึงภาพเสือที่มีจมูกแบบยายอะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องจินตนาการทุกเรื่องก็ได้นะ
เอาหม้อข้าวครอบไว้ แล้วมันเอาไม่อยู่อะยายแรงมันเยอะ ก็เลยเอามาอุ้มไว้ อุ้มไว้ได้เดี๋ยวเดียวก็ไม่ไหวแล้วยาย ร้อนโคตร ทำไมนกตัวมันร้อนขนาดนี้เหงื่อท่วมเลย
แล้วสภาพหม้อข้าวล่ะ
เละ
ไอ้ห่าเจริญอาหารละมึงที่นี่
ยังโหดอะยายลุกนี้ว้าย คอพับไปแล้วยาย เอาจริงเหรอยาย เดี๋ยวก็ได้แตกตื่นกันทั้งวัดหรอกเกิดแก้หัวใจวายมรณภาพไป
นรก
พอมันตายมันก็ไปอยู่กับพวกหน้าแหละแล้วถ้านกผีมันบินมาเกาะหลังคาบ้านเราเหมือนเมื่อวาน แล้วร้องทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเราจะทำยังไงอะ ปัญหาอยู่ตรงที่เราควบคุมนกไม่ได้ตลอดเวลาเราต้องหาวิธีควบคุมนกดุกดุยดุกดุยนกกระโปดโดดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม
อมลูกอมซะจนแก้มตุย
อมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
<laughs> ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย